มีแต่รอยปืน
ไม่รู้ว่ามันยิงล่อหรือเปล่า
คิดว่ามันยิงกับใครอะ
มึงเล่นโง่
นั่นดิ
รอ
ให้เล่นใหม่เดียว นี่ไง
ยิงกับเราเนี่ย
ไม่รอดแล้ว
เห็นละ โอ้ยยังไม่ทัน
กูไม่เห็น อยู่ไหน
ฟังน้ำเนี่ยหนักหลังต้นไม้เห็นปะ
ยิงไม่ได้
มันอยู่หลังฝั่งต้นไม้ อ้อมซ้ายยิงได้
รอมอยู่
รอด้วยอย่าเพิ่งเปิด
ทำไมต้องรอ
ฝั่งบอส
ยิงด้วย
ฝั่งบอสมีว่ะ
ไม่ ไม่ยิงอ่ะ
เอ๊ะแล้วแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
เงินคิง เงินบ่อยชิบหาย
อยากเฮียอะไร
เอง
เสือกเฮียอะไร
เงินบ่อยชิบหายเออ
เห็นเขางอ เห็น
ง้อไม่หายสักที
เห็นเขางองอน นี่อยู่หน้าผม
ตรงไหน
โอ้ยลูกไฟ
ไม่เห็น
อยู่หินเลยพี่ มามัน มาผิด หินนี่เลย
โอ้แล้วไปมาร์คทำไม ตัดสินไฟไม่ยึด
หินที่มัน
หมดแล้วเจ็บมากแล้ว
ไม่เยอะสุดแล้ว
บอกมาเรียนก็ตาย บอกมันหนึ่งก็ตายแล้ว เออ เร็วเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรีบรีบแต่ไปหลบหลังหิน หลบหลังหินมาแล้วหน้ามืดแล้ว
โอเคเห็นไรละ
มองไม่เห็น ตัวชิด
Thank you. Thank you.
เห็นไรละ
มีบอลเอ้ยกูจบมึงไม่ได้อ่ะ
ทันไหมเนี่ย
หน้ามืด
ขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่
ขอโทษบอล
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ยโอ้ยรักเลยพี่แบบนี้
แบบ
แล้วมันก็วิ่งมานะ
จบไปจบไป
Thank you.
มันไปตาย
สองตัวปะ
ไม่รู้ขึ้นไม่ได้เว้ยเนี่ย ขึ้นแค่นี้ก็ไม่ได้ ปีดีหินยิง ที่มึง มีตัวไกล
นะ
เจ็บมาก แล้ว
ในท่อบอกมานะ
ต้นมืออยู่ไหนอะ
ไปดูในบอล ในท่อบอกมานะ
เจ็บ ใช่ มีตัวมีตัวพี่มีตัว
ไม่ไม่มี
วิ่งวัดฝั่งนู้นอ่ะ โอเค
มีตัวมีตัวมีตัว
สวยแล้วเนี่ยยิงปิ้งเนี่ยตกแน่นอน
อะไรตก
ชั้นไหนอะก่อนเลย
ตกแน่นอนกระสุนอะ ยากำลังสี
ฮะ
หนึ่งกระปุก
I got supplies.
ตรงไหนเสือ้
โอ มึงวิ่งแบบนี้กี่รอบแล้วไอ้สัตว์มึงจำร้านค้าไม่ได้
มันมีหลายทิศอ่ะ
หลายทิศเลยไม่ทิศเดียวอะ
เสือ
ร้านค้าไม่ได้เคลื่อนที่ได้สักหน่อย
อะไร
มันไม่ใช่ย้ายที่ได้สักหน่อยบ้าเปล่า
มาแล้วพี่ อยู่ข้างหน้าผมเลย
โอเค
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ยิงไม่ดาว แต่ว่า พยายามยิงหัว
ตัว
ไกลๆ
อยู่นู่นพี่ตัวหนึ่งตัวไกล
Watch out.
ใจเย็นนะใจเย็นอย่ายิงนะ
แอลมาหน่อยมาหน่อยเร็วเร็วเร็ว
เดินอยู่เดินอยู่ ไหนวะ ขอเจอละ
นั่งอยู่ นอนลงมา
มันอยู่นิ่งเลยมันอยู่นิ่ง
จะมองไอ้น้องอยู่ ตรงนั้นตรงนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวให้ อยู่นิ่งๆแล้วมึงยิงโดนไหมเนี่ย
หลังต้นไม้ ไม่โดนตัวเม็ดนึง เชี่ยไม่โดนหัววะ
โดนตัว
เชี่ยอะไรวะน่ะ
เย่ว่ะ
สติลนั่นน่ะ สติลหัวห้ากูเล็งหัวโดนตัวอะไรของกูนะ
Thank you.
มากไหมไหน
ไม่โผล่อะ
Marked a location.
น็อกน็อกน็อก
สวย
ตามไม่ได้ไหม
ไม่ได้บางต้นไม้
กูว่ายน้ำไปละ
ยิงกูอีกแล้วมึงรู้ว่ากอกกูเกือบแล้วบ้าง
ไม่ชุบเพื่อน จะไม่ให้ชุบ ตัด มันชุบเพื่อน
มันบอกว่ามันจะชุบอะ
ไม่ชุบ เจ็บแล้ว
มันบอกว่าจะชุบอะไม่เกี่ยวอะไรกับมึงอะมันบอกว่า
ตายโอ้โหโดนตัดสะโพกพอดี
เออสวย
โดนสองเม็ด
SMC
ไอ้ยิงแม็กหนึ่งยิง
ก่อ
เกาะ
โดนสองเม็ด
แทบแหก
แตก เกาะแตกเกาะเหลือ
ก่อนแหก
คนละ 400
35 เกาะเหลือ 35
ก่อนเลย 73
คนละ400อ่ะ
ก่อน 73
เลยสภาพ จะไหวไหมเนี่ย
แล้วอะไร
ทอง
Thank you.
ตะโกนไป
ตกกูตกก่อบ้าเสือ
ตะโกนไป
ไม่รู้ไม่ได้ดูไม่สน
อะไรกูไม่ได้งอนมึงสักหน่อยกูจะบอกเอาไปเลย
โดของทองหัวแก้ว
ตาหน้ามึงได้อีกตาหนึ่งด้วยเหี้ย
ทำไมเนี่ย
มึงรอดไอ้เหี้ย
นี่ไง ออฟบีเลยเนี่ย
I got supplies.
ปืนทองปืนทองเฮ้ยกอดทองนี่หว่า
กลับไป
ยี่หายนึกว่ากอดธรรมดา
เอาดี
ลดน้ำหนักอุปกรณ์ 10%
อยากได้ก่ออะ อยากได้ก่ออะ
no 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 ไม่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 
ขอก่อได้ไหม
ไม่ไม่ ไม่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 
เห็นความแตกต่าง
กลับละ
จำได้เลย เห็นความแตกต่างเลย
เปลี่ยนทันทีทันใด กลับครับผม ลดน้ำหนักอุปกรณ์10%ทำไมวิ่งเร็วขึ้นเหรอ
ขอเพื่อเสือ
นั่นแหละกูกลับละ
กลับ
กลับแล้วครับ
กลับไหมไอ้เหี้ย
จำอะไรมีสิทธิ์พูดด้วยเหรอ เกมก่อนมึงโดของทองกูก่อน มีสิทธิ์ด้วยเหรอมึงโดอะไรไปของทองกูฮะสารภาพมาดิ
M7 แล้วแม่งก็ตกไปแล้วด้วยไอ้เหี้ยกระเป๋ามันเต็มอ่ะ
นั่นไง
กระเป๋ามันเต็มแล้วมันเอากลับไม่ได้ไอ้เหี้ย
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า โทของกู บาปกรรม
ของฟรีมึงจะไม่เสียดายวะ
นั่นแหละ นั่นแหละคนบาปอ่ะ
เก็บกระจุก
โทษที
กลับแหละ ได้ของแหละ